เหตุผลที่ทำให้หลวงปู่มั่นลาพุทธภูมิ หลวงปู่ได้พิจารณาถึงภพชาติในอดีต ปรากฏว่า ท่านเคยมีตำแหน่งเสนาบดีเมืองกุลุรัต กรุงเดลฮีในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าได้ไปแสดงธรรมโปรดชาวกุลุรัต พระองค์ทรงแสดงมหาสติปัฏฐานสูตร หลวงปู่ซึ่งเป็นเสนาบดีในชาตินั้น ก็ได้เจริญสติปัฏฐาน แล้วยกจิตขึ้นอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิด ได้ความว่าหลวงปู่ได้ปรารภโพธิญาณมาตั้งแต่บัดนั้น และแต่นั้นเป็นต้นมา องค์ท่านก็ดำรงอยู่ในโพธิสัตธรรม บำเพ็ญพระโพธิญาณมาหลายร้อยชาติ ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านต้องชะงักในการพิจารณาอริยสัจเพื่อทำจิตให้หลุดพ้น ต้องสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ไปอีกชั่วกับชั่วกัน ถ้าไม่ปล่อยวางความปรารถนานั้น หลวงปู่มั่นพิจารณาลำดับการเป็นพระพุทธเจ้าขององค์ท่าน เมื่อได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ทำให้หลวงปู่ระลึกชาติต่างๆมาพอสมควร เห็นความน่ากลัวของสังสารวัฏ และหากปรารถนาจะบรรลุพระนิพพานในชาตินี้ก็จะต้องละเสียจากพระโพธิญาณ ก่อนที่หลวงปู่มั่นจะตั้งจิตถอนจากโพธิญาณนั้น ท่านพิจารณาก่อนว่า แล้วเมื่อไรจะได้ถึงคิวเป็นพระพุทธเจ้าตามความปรารถนา ท่านได้เดินสมาธิ เฝ้าย้อนลำลึกในอดีตชาติว่า ท่านเพิ่งจะเริ่มตั้งจิตปรารถนา ต่อพุทธภูมิ ต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า สากยโคดมเท่านั้น เส้นทางบำเพ็ญเพียรเพียงแค่กึ่งพุทธกาล อีกทั้งในอดีตชาติที่ผ่านมา ท่านระลึกได้ถึงความยากลำบากของการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ท่านสละสังเวช แม้ท่านจะบำเพ็ญบารมีมาเพียงใด ยังเคยเกิดเป็นหมาขี้เลื้อนถึงห้าร้อยชาติ ทำให้หลวงปู่มั่นมองดูสรรพสัตว์ในสังสารวัฏที่ยังคงหลับไหล เขาเหล่านั้นยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นไร เมื่อสิ้นชีวิตลงไป ครั้นหลวงปู่มั่นจะละถอนจากโพธิญาณ ก็ให้สงสารสัตว์เหล่านั้น แต่เมื่อมองดูท่ามกลางสรรพสัตว์ทั่วไตรภพ ยังมีขบวนพระมหาโพธิสัตว์ มีจำนวนมาก ที่ได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นนิจโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่จักได้รับการบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และยังมีพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมาก ที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์ อยู่ในสังสารวัฏ เพื่อบำเพ็ญบารมีช่วยขนสรรพชีวิตให้พ้นทุกข์ เมื่อพิจารณาดังนี้ หลวงปู่มั่น จึงอธิษฐานจิต ละจากพระโพธิญาณ แต่กระนั้นก็เกิดนิมิตอันน่าหวาดเสียวขึ้นมาอีกว่ามียักษ์ตนหนึ่ง จะเข้ามาทำร้าย แต่ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ จนยักษ์ได้ยอมแพ้ จนอัตรธานหายไป ในกาลเวลาต่อมา จิตท่านจึงรวมเห็นว่า โลกใบนี้ราบเรียบเตียนแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกัน จิตใจของท่านก็ดำเนินเข้าสู่กระแสอริยมรรคมาแต่ครั้งนั้น องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงนับเป็นพระอริยะเจ้าอีกท่านหนึ่ง ที่เคยปรารถนาพุทธภูมิมาแต่เดิมแล้ว มาลาพุทธภูมิในภายหลัง ซึ่งการบรรลุอรหันต์ของท่านนั้น ก็บรรลุพร้อมคุณธรรมวิเศษ คือปฏิสัมภิทานุสรณ์ หย่อนกว่าปฏิสัมภิทาญาณอยู่หน่อย แต่เลิศยอดยิ่งกว่าอภิญญาอย่างยิ่ง จึงสมควรบันทึกประวัติท่านไว้ ว่าเป็นหนึ่งในพระสาวกผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาแต่เดิม หลวงปู่มั่นแสดงธรรมโปรดคู่บารมีในภพก่อน ท่านเล่าว่าแต่ก่อนที่ยังไม่ถึงธรรมขั้นนี้ คู่บารมีที่เคยปรารถนาพุทธภูมิมาด้วยกันแต่สมัยก่อนโน้น ก็เคยมาเยี่ยมท่านทางสมาธิภาวนาเสมอ ท่านแสดงธรรมให้ฟังเล็กน้อยแล้วสั่งให้กลับไป นานๆมาครั้งหนึ่ง แต่มาในรูปแห่งวิญญาณ มองร่างไม่ปรากฏเหมือนภพอื่นๆเวลาท่านถามก็ตอบว่าเป็นห่วงท่านมาก ยังไม่ได้ตั้งใจไปเกิดในภพภูมิที่เป็นหลักเป็นฐานใดๆทั้งสิ้นทั้งกลัวท่านจะหลงลืมความสัมพันธ์ และความปรารถนาที่เคยพาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต จึงต้องมาคอยฟังเรื่องราวอยู่เสมอ ด้วยความเป็นห่วงและเสียดาย ท่านก็ได้บอกว่าได้ของดความปรารถนานั้นไปแล้ว และได้ตั้งใจปฏิบัติตนให้พ้นจากความทุกข์ในชาตินี้ ไม่ขอเกิดอีกซึ่งเท่ากับขอเอาทุกภัยที่เคยพบเห็นมากับชาตินั้นๆมาแบกหามต่อไปอีก แม้ไม่ได้ตอบให้ท่านทราบว่าหายห่วงหรือยังห่วงอยู่ในเรื่องนั้น แต่ก็ยังเป็นห่วงคิดถึงท่านตลอดมา ไม่ได้หลงลืมจืดจาง แต่นานๆมาเยี่ยมท่านหนหนึ่งดังนี้ พอมาถึงระยะนี้ องค์ท่านเองนึกเป็นห่วงและสงสารที่เคยรับความทุกข์ยากลำบากในภพชาตินั้นๆมาด้วยกันตามที่ท่านพิจารณารู้เห็น จึงนึกวิตกอยากพบเพื่อจะได้ปรับปรุงความเข้าใจ และเล่าอะไรที่จำเป็นให้ฟัง จะได้หายสงสัยหมดกังวลความผูกพันในความหลัง เพียงนึกวิตกเท่านั้น พอตกกลางคืนยามดึกสงัด คู่บารมีท่านก็มาจริงๆ และมาในรูปแห่งวิญญาณตามเดิม ท่านเริ่มถามถึงภพชาติที่กำลังเป็นอยู่ว่า ทำไมมีแต่ดวงวิญญาณ ไม่มีร่างเหมือนภูมิอันเป็นทิพย์ทั่วๆไป เวลานี้เกิดเป็นอะไร จึงได้มาเป็นลักษณะวิญญาณเช่นนี้ ดวงวิญญาณตอบท่านว่า นี่เป็นภพยอดอันละเอียดอีกภพหนึ่ง ในบรรดาภพทั้งหลาย ที่มารออยู่ในภพนี้ก็เพราะความเป็นห่วง ดังเคยได้เรียนแล้วนั่นเอง ที่มานี้ก็ทราบว่าท่านอยากให้มาถึงได้มาไม่กล้ามาบ่อยนักเพราะเป็นความกระดากอายอยู่ภายใน ทั้งๆที่อยากมาบ่อยที่สุด แม้มาแล้วก็จะไม่มีความเสียหายอะไรทั้งสองฝ่าย เพราะไม่ใช่วิสัยจะทำให้เกิดความเสียหายได้ก็ตาม แต่ความรู้สึกอันดั้งเดิมที่เคยมีต่อกัน หากทำให้เกิดความตะขิดตะขวงใจไม่กล้ามาไปเอง ทางท่านก็เคยบอกว่าไม่ให้มาบ่อยนัก แม้ไม่เสียหายก็อาจเป็นอารมณ์เครื่อง ที่ทำให้เนิ่นช้าแก่การปฏิบัติได้ เพราะใจเป็นสิ่งละเอียดอาจรับอารมณ์อันละเอียดมาเป็นอุปสรรคแก่การดำเนินของตนได้ ก็เชื่อว่า อาจเป็นไปได้ดังที่บอก จึงไม่ได้มาบ่อยนัก คืนวันท่านตัดขาดจากภพจากชาติจากญาติมิตรสหายจากสายบารมี ผู้หวังพึ่งเป็นพึ่งตายอย่างไม่อาลัยเสียดายเลยนั้นก็ทราบเพราะเรื่องกระเทือนไปทั่วโลกธาตุต้องทราบกันทุกแห่งหน แต่แทนที่จะเกิดความชื่นบานหรรษา อนุโมทนาด้วย ดังที่เคยมีเคยเป็นมาแต่ก่อนนั้น เลยกลับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ด้วยความวิปริตคิดไปต่างๆว่าท่านไปแบบไม่เหลียวแลแม้คู่บารมีที่เคยทุกข์เคยตะเกียกตะกายถวายความจงรักภักดีในภพน้อยภพใหญ่ มาด้วยกันก็ไม่เหลือบมอง ชาติวาสนาของตัวนี้แสนอาภัพก็อยู่กันไปตามกรรม มีแต่ลูบคลำทุกข์ ไม่มีวันปล่อยวางอย่างนี้แล ผู้พ้นไปก็ไกลทุกข์ แต่ผู้ที่กำลังตกอยู่ในกองทุกข์ก็อดทนทุกข์ไป คิดไปมากเท่าไหร่ก็เหมือนคนไม่มีปัญญาแต่อยากขึ้นไปชมเดือนดาวบนฟ้า สุดท้ายก็กลับมานั่งนอนกอดกับทุกข์ ไปตามแบบของคนมีกรรมหนา หาหนทางออกไม่ได้ ผู้อาภัพชาติวาสนา ที่กำลังดิ้นรนทนทุกข์บนหาความสุขอยู่ตลอดเวลานี้ ก็คือผู้กำลังเสียใจ ร้องไห้ อยากขึ้นไปชมเดือนชมดาวบนฟ้า ซึ่งแสนน่าทุเรศเอาหนักหนา น่าเวทนาเหลือประมาณ ผู้นี้เอง จะเป็นผู้อื่นใดที่ไหนกัน ท่านผู้เป็นเสมือนเดือนดาวบนฟ้า ส่องสว่างจ้าทั่วสารทิศ จะสถิตอยู่ที่ใด ก็ไม่อับเฉาเขลาในธรรม มีแต่ความสว่างไสว ไปทุกทิศทุกทาง โดยรอบขอบเขตจักรวาล สนุกอยู่ด้วยความสำราญบานใจ หากบุญวาสนาของดวงวิญญาณข้าบาทบริจาริกายังพอมีอยู่บ้าง ไม่ขาดสูญพูนทุกข์ ก็ขอท่านได้โปรดเมตตาแผ่กระแสธรรมไปบันดาลพร้อมทั้งดวงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ผ่องใส ไปโปรดประทานท่านพอได้พ้นทุกข์จากสงสาร บรรลุพระนิพพานตามไปในไม่ช้านี้เถิด จะไม่อดร้อนทนทุกข์ทรมานจิตใจไปช้านาน ขอคำวิงวอนสัจจาธิฐานี้ จงมีกำลังบันดาลให้เป็นไปดั่งใจหมายของข้าอย่างเนิ่นนาน ได้โพธิสมภารอย่างใกล้ชิดเร็วพลันเถิด นี่เป็นคำของดวงวิญญาณวิงวอนอธิษฐานหวังโพธิสมภารหมายปองด้วยความละล่ำละลักซึ่งเป็นคำที่น่าสมเพชเวทนาเอานักหนา ท่านตอบว่าเท่าที่นึกวิตกอยากให้มาก็มิได้มุ่งเจตนาให้เกิดความเสียใจดังที่เป็นอยู่เวลานี้ ซึ่งเป็นทางที่ผิด สัตว์โลกที่มีอยู่ทั่วโลกธาตุซึ่งมีความหวังดีต่อกัน เขาไม่ได้นำเรื่องทำนองนี้มาคิดกัน คำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในพรหมวิหารก็เคยบำเพ็ญมาไม่ใช่หรือ ดวงวิญญาณตอบว่า เคยบำเพ็ญมาช้านาน จึงอดคิดถึงความผูกพันที่เคยบำเพ็ญธรรมทั้งสี่นี้มาด้วยกันไม่ได้ เมื่อผู้หนึ่งเอาตัวรอดไปเสียเพียงคนเดียวเช่นนี้ ธรรมดาสัตว์ที่มีกิเลสเช่นวิญญาณนี้จึงอดกลั้นความเสียใจไม่ได้ แล้วก็ได้รับความทุกข์ เพราะความสลัดปัดทิ้งไม่เหลียวแลนั้น จนเวลานี้ก็ยังมองไม่เห็นความสว่างสร่างซาแห่งความทุกข์นั้นลงบ้างเลย ท่านพูดตอบว่า การสร้างความดีมาทั้งมวล ทั้งที่สร้างโดยลำพังตัวเอง ทั้งที่ผู้อื่นพาสร้าง ก็เพื่อแก้ความกังวล ขนทุกข์ออกจากตัว ไม่ได้สร้างเพื่อความร้อนรน ขนทุกข์เข้าใส่ตัว จนถึงต้องได้รับความเดือดร้อน วุ่นวายไม่ใช่หรือ ดวงวิญญาณตอบว่า ใช่ แต่วิสัยของผู้มีกิเลส เมื่อไม่สามารถเลือกทางเดินที่ราบเรียบปลอดภัยได้ ก็จำต้องลูบคลำไปตามภาษา โดยไม่ทราบว่าที่ทำไปนั้นถูกหรือผิด จะพาให้ตนเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ส่วนที่เป็นทุกข์ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ไม่ทราบจะหาทางออกด้วยวิธีใด ก็จำต้องดิ้นรนบ่นทุกข์ไปทำนองดังที่เห็นอยู่เวลานี้ ท่านเล่าว่าวิญญาณทำความเหนียว แน่น แม่นมั่น ปรับทุกข์ปรับร้อนกับท่านอย่างเอาจริงเอาจัง หาว่าท่านหลบหลีกปลีกตัวไปเสียคนเดียว ปราศจากความเมตตาสงสารกับผู้ที่เคยตะเกียกตะกาย ผ่านทุกข์มาด้วยกัน ไม่เหลือบมองเพื่ออนุเคราะห์ ส่งเสริม พอให้มีทางพ้นทุกข์ไปด้วยได้ ตอนนี้ท่านพูดเป็นประโยคแทรกในระหว่าง จากนั้นก็อนุสนธิสืบต่อกับดวงวิญญาณต่อไป ท่านพูดปลอบโยนกับดวงวิญญาณว่า การรับประทานแม้จะรับอยู่ร่วมวงในภาชนะหรือในโต๊ะเดียวกัน ก็ยังมีผู้อิ่มก่อน ผู้อิ่มทีหลัง จะให้อิ่มในขณะเดียวกัน ย่อมไม่ได้ การบำเพ็ญความดีทั้งหลาย แม้จะบำเพ็ญมาด้วยกัน ดังพระพุทธเจ้า กับพระนางพิมพา ยโสธรา คู่พระบารมี ก็ยังปรากฏว่า พระองค์ทรงบรรลุถึงแดนพ้นทุกข์ก่อน แล้วเสด็จกลับมาประทานพระโอวาทแก่พระนาง แล้วค่อยสำเร็จในวาระต่อไป เรื่องเช่นนี้ก็ควรนำไปคิด อ่าน ไต่ตอง ยึดเป็นคติ ย่อมจะเกิดประโยชน์มหาศาลแก่เราเอง ดีกว่าจะมาปรับทุกข์ ปรับร้อนแก่ฝ่ายหนึ่ง ซึ่งกำลังพยายามคิดหาทางช่วยเหลืออยู่อย่างเต็มใจ และเสาะแสวงหาทาง เพื่อช่วยให้หลุดพ้นอย่างเต็มกำลัง มีหนามยังถูกหาว่าใจจืดจาง วางปล่อยไม่เหลียวแล ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ทั้งสองฝ่ายเข้าไปอีก ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่เหมาะสมเลย ควรเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ ตามแบบพระฉายาของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นทางให้เกิดความสุข และเป็นแบบฉบับที่ถูกต้องดีงามแก่ผู้อื่นด้วย การวิตกอยากให้มาก็เพื่อจะอนุเคราะห์ไม่ได้เพื่อจะขับไล่ไสส่ง การสั่งสอนตลอดมาก็เพื่ออนุเคราะห์ส่งเสริมตามแบบฉบับแห่งธรรมแก่ผู้ควรอนุเคราะห์ คำว่าปล่อยปละละเลยไม่เหลียวแลนี้ ยังมองไม่เห็นว่า ได้ทอดธุระปล่อยวางหางเหินอย่างไรความคิด และอุบายที่แสดงออกทุกขณะจิต ที่คิดเพื่ออนุเคราะห์ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ด้วยเมตตากรุณาจริงๆ เพื่อผลที่ผู้รับไปปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใด ก็รอคอยจะแสดงมุทิตาจิตไปด้วยอยู่เสมอ หากได้ผลเป็นที่พึงพอใจ ไม่มีข้องแวะที่ไหนแล้ว ผู้ให้ความอนุเคราะห์ก็เบาใจหายห่วง จิตกับอุเบกขาธรรมก็เข้ากันได้สนิท การที่พาปรารถนาพุทธภูมิก็มุ่งจะพาข้ามโลกสงสารการของงดจากพุทธภูมิมาตั้งความปรารถนาเป็นสาวกภูมิ อันเป็นภูมิของผู้สิ้นกิเลสอาสวะ ก็เป็นความมุ่งหมายเพื่อจะพาสิ้นกิเลส และกองทุกข์ทั้งมวล ก้าวเข้าสู่บรมสุขคือพระนิพพานอันเป็นจุดเดียวกัน การพาบำเพ็ญกุศลในชาติต่างๆ ตลอดมาจนชาติปัจจุบัน ได้มาบวชบำเพ็ญในศาสนา มีสติปัญญาเพียงใด พอติดต่อข่าวสารถึงได้ก็พยายามเสมอมา จนได้มาพบเห็นกันในภพนี้ และได้ให้โอวาทสั่งสอนเต็มสติปัญญาตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ล้วนเป็นอุบายวิธีอนุเคราะห์ด้วยความเมตตาสงสารสุดที่จะประมาณอยู่แล้ว ไม่มีขณะจิตใด ที่จะทอดอาลัยหมายหลีกปลีกตัวให้พ้นไปแต่ผู้เดียว แต่เป็นขณะจิต ที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงสงสาร หวังจะฉุดจะลากจะพลากออกจากกองทุกข์ภพชาติในสงสาร ให้ถึงพระนิพพานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ความคิดวิปริตไปในทางน้อยเนื้อต่ำใจ ที่สำคัญว่าทอดทิ้งปล่อยวางไม่เหลียวแลนี้ เป็นความคิดที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสองฝ่าย จึงควรระงับดับมันเสียอย่าให้เกิดมีขึ้นมาเหยียบย่ำทำลายจิตใจอีกต่อไป ผลคือความทุกข์จะตามมาอีก ไม่มีเวลาจบสิ้นลงได้ตลอดกาล และผิดกับความมุ่งหมายของผู้หวังอนุเคราะห์ด้วยใจเมตตาสงสารตลอดมา คำว่าหลุดพ้นไปไม่อาลัยอาวรณ์นั้น หลุดพ้นไปไหน และไม่อาลัยผู้ใด เพราะขณะนี้กำลังช่วยฉุดลากช่วยถากช่วยถางช่วยอนุเคราะห์กันอยู่อย่างเต็มกำลัง แม้การอบรมสั่งสอนทั้งมวลก็ล้วนออกจากความอาลัยสงสารโดยถ่ายเดียวไม่ใช่หรือ จะหาความอาลัยสงสารจากที่ไหนให้ยิ่งกว่าที่กำลังให้และกำลังได้รับอยู่เวลานี้ การอบรมบ่มนิสัยเพื่อการเชิดชูส่งเสริมตลอดมา ก็ได้ถอดออกมาจากดวงใจ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสงสาร ยิ่งกว่าน้ำทะเลมหาสมุทร และได้ทุ่มเทลงอย่างไม่อัดไม่อั้นไม่คิดเป็นคิดตาย และคิดจะหมด หรือยังเหลืออยู่ในบรรดาธรรมที่มีอยู่ภายในใจ ขอได้เข้าใจตามเจตนาที่หวังอนุเคราะห์อยู่เสมอมา และรับเป็นสิริมงคล แก่ตน ตามธรรมที่อบรมสั่งสอนมานี้ ผลคือความสุขใจ จะเป็นที่ยอมรับอยู่กับตัวผู้เชื่อถือและปฏิบัติตาม นับแต่ออกบวชและปฏิบัติธรรมแทบเป็นแทบตาย แม้แต่ขณะจิตหนึ่ง ที่คิดขึ้นเพื่อเป็นคนใจดำน้ำขุ่นยังไม่เคยปรากฏว่ามีเลย การวิตกคิดถึงอยากให้มาหาก็ไม่ได้หวังเพื่อจะต้มตุ๋นหลอกลวงให้ล่มจมเสียหาย แต่หวังจะอนุเคราะห์อย่างสมใจ ที่เมตตาสงสารอย่างเดียวเท่านั้น ถ้ายังเป็นที่เชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วก็อยากที่จะไปแสวงหาความเชื่อถือ ที่ไว้วางใจได้จากผู้ใด ที่เห็นว่าดีเยี่ยมและซื่อสัตย์สุจริตยิ่งกว่านี้ ที่ว่าทราบเรื่องสะเทือนโลกธาตุในคืนวันนั้น นั่นเป็นการทราบความสะเทือนแห่งธรรม ประเภทหลอกลวงต้มตุ๋นให้โลกล่มจมปรากฏขึ้นหรืออย่างไร จึงไม่แน่ใจ และปลงใจ ที่จะยอมเชื่อถือตามคำอบรมสั่งสอน ที่ตั้งใจอนุเคราะห์ด้วยความเมตตา ถ้าเข้าใจว่าธรรมเป็นธรรมแล้ว ความสะเทือนโลกธาตุนั้น ก็ควรนำมาคิดเพื่อปลงจิต ปลงใจเชื่อถือ และเย็นใจว่า เรายังมีวาสนาบารมีอยู่มาก แม้มาอุบัติในภพชาติที่ลึกลับควรจะสุดวิสัยแล้ว แต่ยังได้รับฟังสิ่งดีชั่วของตัวจากธรรมที่มีผู้เมตตาแสดงให้ฟังได้ไม่เสียการไปเปล่า นับว่าเป็นโชควาสนาของเราที่เคยสั่งสมอบรมมา แต่ควรจะภูมิใจ ในวาสนาของตัว ที่มีผู้มาฉุดมาลาก มาช่วยพลากจากความมืดมนอนัตการ พอได้รู้ความผิดพลาดของตัวบ้าง ไม่มืดบอดจอดจมไปถ่ายเดียว หากคิดอย่างนี้ก็น่าอนุโมทนาสาธุการ และพลอยเบาใจหายห่วงไปด้วย ไม่เป็นความพิษ ที่ให้ทุกข์ผูกมัดรัดตัวจนพากันหาทางออกมิได้ เพราะธรรมกลายเป็นโลก ความห่วงใยสงสารกลายเป็นศัตรูคู่ก่อเวร ขณะที่ฟังท่านสั่งสอนด้วยความเมตตาสงสาร เหมือนสายน้ำทิพย์ในลำธารประพรมโสรส สร้างด้วยทั้งเหตุ และผล ระคนคะเคล้ากันไป ไม่หยุดหย่อน บาทบริจาริกาคู่บารมีกลับได้สติ กลายเป็นผู้มีใจอ่อนน้อมยอมรับธรรมด้วยความซาบซึ้งเพลิดเพลินจนลืมเวล่ำเวลา พอจบเทศนาวินิจฉัยปัญหา ก็ยอมตนเป็นผู้ผิด ว่ามาทำให้ท่านได้รับความลำบากลำบนเพราะความมืดมนด้วยความรักความอาลัย โดยเข้าใจว่าท่านปล่อยท่านวางไปกับดินกับหญ้าไม่เมตตาเอื้อเฟื้ออะไร จึงเกิดความเสียอกเสียใจ จนไม่มีที่ปลงที่วาง นึกว่าตนไร้ญาติขาดมิตรปลิดชีวิตชีวา ไม่มีที่พึ่งพาอาศัย มาบัดนี้ได้รับความสว่างจากดวงธรรม ใจเกิดความเย็นฉ่ำเป็นสุข ทุกข์ก็เคยแบกหามมาก็ปลงวางลงได้ เพราะธรรมเหมือนน้ำอมฤตรสโสรสส่งชะล้างให้เกิดความสว่างไสวขึ้นมา โทษใดที่ล่วงเกินพระคุณท่านด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอได้โปรดประทานโทษนั้นให้แก่ข้าบาทดวงวิญญาณเพื่อจะได้ตั้งหน้าสำรวมระวังต่อไป ตลอดอวสาน ไม่หลงลืมผิดพลาดขลาดเขลาอีกต่อไป จากนั้น ท่านก็อธิบายแนะนำเกี่ยวกับภพกำเนิดว่า ขอให้ไปเกิดในภพที่เป็นหลักฐาน อันสมควรแก่ภาวะของตน ไม่ควรมากังวลวกเวียนเกี่ยวข้องกับความเป็นห่วงใย ดังที่เคยเป็นมาอีกต่อไป ดวงวิญญาณยินดีรับคำท่าน ด้วยความเคารพนบน้อม ก่อนจะจากไป ได้กราบขอพรว่า เมื่อได้ไปเกิดในภพที่เหมาะสมแล้ว ขอให้ได้มารับฟังโอวาทตามความปรารถนา ดังที่เคยทำมา ขอได้โปรดประทานพรตามใจหวังเถิด เมื่อท่านอนุญาตแล้วก็หายไปในขณะนั้น พอดวงวิญญาณจากไปแล้ว จิตถอนขึ้นมาราวตีห้าจวนสว่าง คืนนั้นท่านมิได้พักผ่อนร่างกายเลย เพราะเริ่มนั่งสมาธิภาวนา แต่ขณะออกจากทางจงกรมราวยี่สิบนาฬิกาตอนดึกก็รับแขกวิญญาณเสียหลายชั่วโมง ท่านเล่าว่า ต่อมาไม่นานนัก ดวงวิญญาณก็มาเยี่ยมฝั่งเทศท่านอีก คราวนี้มาในร่างแห่งเทวดา ผู้มีรูปสวยงามมาก แต่ไม่ได้ตกแต่งด้วยเครื่องประดับต่างๆ ตามปกติของพวกเทวดาที่ทำกัน เพราะมาหาพระองค์สำคัญซึ่งเทวดาถือเป็นความเคารพมากโดยทั่วไป พอเทวดามาถึงก็เล่าถวายท่านว่า พอได้รับคำชี้แจงจากท่านให้หายสงสัยไร้ทุกข์ที่เคยทรมานใจมาแล้ว ก็ไปอุบัติเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพ ซึ่งมีความสุขสนุกสนานด้วยเครื่องบำรุงบำเรอต่างๆที่ล้วนแต่สำเร็จไปจากการบำเพ็ญ เมื่ออยู่กับท่านในเมืองมนุษย์ทั้งนั้น แม้จะมีความสุขสบาย ตามวิบากกรรมอำนาจก็ตาม แต่ก็อดระลึกไม่ได้ว่า วิบากสมบัติที่ปรากฏให้ได้รับเสวยเหล่านั้น ล้วนเป็นสาเหตุไปจากพระคุณท่านเป็นผู้พาริเริ่มบำเพ็ญแต่ต้นมา เพียงลำพังตัวผู้เดียว ไม่มีปัญญา สามารถคิดอ่านบำเพ็ญให้สำเร็จ เป็นสมบัติที่พึงพอใจ อย่างมหาศาลเช่นนั้นได้ เวลามีวาสนาได้ไปเกิดในกองมหาสมบัติอันเป็นทิพย์และมีความสุขสบาย หายโกรธแค้น น้อยใจแล้ว จึงได้ระลึกถึงพระคุณของท่าน ที่มีแก่ตนอย่างมากมายเหลือที่จะประมาณได้ ฉะนั้น การเลือกเฟ้นในทุกสิ่ง ไม่ว่าการงาน อาหาร และสิ่งของนานาชนิด ตลอดมิตรสหาย เพื่อนหญิงเพื่อนชายที่ควรก่อน เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ต้องการคล่องตัวด้วยความราบรื่น จะพึงถือเป็นกิจจำเป็น เฉพาะอย่างยิ่งการเลือกคู่ครอง เพื่อหวังพึ่งเป็นพึ่งตายจริงๆ ควรถือเป็นกรณีพิเศษกว่าสิ่งอื่นใด เพราะคู่ครองนั้นเป็นเหมือนกับใช้ลมหายใจ และความเป็นอยู่ทุกด้านร่วมอันเดียวกัน ความสุข ทุกข์ น้อยมาก ย่อมเป็นสิ่งกระเทือนถึงกันทุกระยะ ผู้ได้คู่ครองที่ดี แม้ตัวจะต่ำบ้างทางฐานะ ความรู้ความฉลาด การประพฤติ จริตนิสัย แต่ก็ยังดีที่มีผู้คอยฉุด คอยลาก คอยให้สติเตือนใจเสมอ และพาประพฤติดำเนินในกิจการต่างๆ ทั้งทางโลก อันเป็นเครื่องส่งเสริมครอบครัวให้มั่นคง และสงบสุข และทางธรรม ซึ่งเป็นความดีงามแก่จิตใจ ตลอดการงานอย่างอื่นที่พลอยมีส่วนที่ดีงามไปด้วย ไม่มืดมิดปิดตา กำดำกำขาวไปถ่ายเดียว โดยหาความแน่นอน และรับรองผลไม่ได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างดีด้วยกัน ก็เท่ากับต่างช่วยกันสร้างวิมานหลังใหญ่ในครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่วมกันไปตลอดอวสาน ไม่มีการทะเลาะวิวาทถกเถียงกัน ครัวเรือนย่อมเป็นสุข ไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจมารบกวน เพราะต่างฝ่าย ต่างสร้างสรรค์ ต่างฝ่าย ต่างสำรวมระวัง ต่างฝ่าย ต่างตั้งอยู่ในเหตุผล หลักธรรม ไม่ทำตามใจชอบที่ผิดจากหลักศีลธรรม อันเป็นหลักรับรองความร่มเย็นผาสุกต่อกัน คู่ครองแต่ละฝ่าย จึงเป็นผู้ช่วยกันสร้างกรรมดี ชั่ว สุข ทุกข์ บุญบาปนรก สวรรค์ เกี่ยวเนื่องกันแต่เริ่มต้นชีวิต ร่วมกันเป็นต้นไป เหมือนลูกโซ่ ทั้งปัจจุบันชาตินี้ ตลอดอนาคตของภพชาติต่อไป ดังข้าบาทได้เห็นประจักษ์กับตัวเอง คำว่าข้าบาทเป็นคำแทนชื่อที่ถนัดใจของเทวดา เรียกตัวเองกับท่านพระอาจารย์มั่น ที่ได้มีบุญติดสอยห้อยบาทไปในภพชาติต่างๆ ด้วยการนำของพระคุณท่าน ผ่าสร้างแต่ความดีจำนิสัย ไม่ผ่าสร้างบาปกรรมทำชั่วมัวหมองเลย จึงพลอยได้เป็นคนดี ติดตามบาทมาทุกชาติทุกภพ และพาให้แคล้วคลาดจากภัยเวรทั้งหลายตลอดมา นึกถึงพระคุณแล้วทำให้ซึ้งในจิตใจสุดที่จะเรียนได้ถูก คราวนี้ ข้าบาทได้เห็นโทษของตัวที่เคยทำผิดพลาด ล่วงเกินพระคุณท่านมาในอดีต ทั้งชาติแห่งวิญญาณ และอดีตการที่ผ่านมานาน ขอท่านได้โปรดเมตตาอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีกรรมมีเวรสืบต่อเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ท่านได้อโหสิกรรมแก่เทวดาตามความปรารถนา และได้แสดงธรรมอบรมส่งเสริมบารมี ให้เป็นที่ลื่นเลง จนควรแก่การแล้ว เทวดานมัสการลา กระทำประทักษิณสามรอบ หลีกออกห่างจากท่านพอประมาณ แล้วเหาะลอยขึ้นสู่อากาศ ด้วยความโสมนัสศรัทธาไปล้นพ้น ระหว่างวิญญาณมาปรับทุกข์ ด้วยความน้อยอกน้อยใจกับท่าน รู้สึกว่าพิสดารเหลือจะพรรณนา